พี่รู้ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ยากนะ แต่พี่อยากเห็นหัวใจนักสู้ของพวกเราทุกคน พี่ขอแค่นี้แหละ
คือคนเราถ้ามีความหวังอ่ะทุกอย่างมันทำได้หมดขอให้วิ่งขอให้สู้แล้วทุกอย่างมันก็จะดีออกมาเนี่ยแหละคือสิ่งที่กองเชียร์อยากได้
บุรีรัมย์เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ ทั้งผู้เล่นไทยแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติ ซึ่งมีผู้เล่นต่างชาติที่ import เข้ามาแต่ละคนก็ต้องบอกว่าน่ากลัวทุกคนนะครับ แล้วเราก็บอกกับน้องๆในทีมตลอดว่าห้ามกลัวนะครับ เมื่อลงไปในสนามทุกคนต้องลงไปสู้ แล้วก็ทำตามแท็กติกที่วางไว้ให้ได้ นักเตะคนไหนที่อันตรายก็คงต้องบอกว่าอันตรายทั้งทีมนะครับ อย่างที่เราทราบอยู่แล้วเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นทั้งไทยและเทศ คนไทยก็ดีกรีแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาประสบความสำเร็จมามากมายนะครับ ทั้งในระดับทีมชาติรวมถึงธีราทรนะครับก็ได้ทุกอย่างมาแล้วนะครับ ทั้งระดับทีมชาติหรือว่าแม้กระทั่งเจลีกนะครับสำหรับธีราทรก็เล่นได้ทั้งวิงแบ็กซ้ายนะครับ หรือบางครั้งก็จะเข้ามาเติมเต็มตรงกลางนะครับ ส่วนจุดเด่นของเขาก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ในเรื่องของการ เปิดบอลจ่ายบอลนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของการ crossing แล้วก็จ่ายบอลทะลุทะลวงนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งศศลักษณ์ก็ผลงานเด่นนะครับ โดดเด่นขึ้นมาในสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับ มีความเร็วและความคล่องตัว ส่วนผู้เล่นต่างชาตินะครับ ก็คือน่าจะเป็นดาวซัลโวของทีมแล้วของลีกนะตอนนี้นะครับบิโซลี่นะซึ่งทำไปแล้ว 8 ประตูนะครับ แล้วก็ กองกลางจอมเทคนิคของเขาว่าเบอร์ 10 ซึ่งเป็นผู้เล่นที่สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลานะครับ มี individual ที่ดี อีกหนึ่งคนก็คงจะเป็นสุประชัยนะครับ ซึ่งฤดูกาลนี้อาจจะไม่หวือหวามาก แต่ว่ามีส่วนร่วมกับเกมตลอด เรียกได้ว่าเราประมาทไม่ได้เลยนะครับ ทุกคน
ชัดเลย เสียหรอกไม่เคยเสียเลย
ส่วนสภาพความพร้อมนะครับ หลังจากที่เราได้พักเบรกช่วงฟีฟ่ามานะครับทำให้สมรรถภาพร่างกายของนักเตะทุกคน มีความฟิตดีนะครับ ไม่ได้มีใครล้าหรือใครบาดเจ็บนะครับ เพราะว่าเราได้ฟื้นฟูสภาพเต็มที่พร้อมลงสนามนะครับ ถึงแม้ว่าเกมกับบุรีรัมย์แล้วเราจะต่อด้วยบอลช้าง FA นะครับที่ต้องไปเยือนอีกหนึ่งรายการ เราก็ต้องมาดูว่าเราจะ วางแท็กติกยังไง จะหมุนเวียนผู้เล่นยังไงให้เหมาะสมกับแท็กติกในเกมนี้บ้างครับ
โอเค 20 second ครับ 20 วิ โอเคเทขึ้นไปสลับ
ถึงสถิติของทีมบุรีรัมย์นะครับมันจะเด่นชัดมากนะครับในการที่เจอกันนะครับแต่การไปเยือนนัดนี้ครับอาจจะเดาผลการแข่งขันได้นะแต่ว่าฟุตบอลลูกกลมๆนะอะไรมันเกิดขึ้นได้นะครับถ้ายังไม่สิ้นเสียงนกหวีดแล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆมันก็คงเป็นแต้มที่ล้ำค่าสำหรับพวกเรานะครับซึ่ง เราสามารถต่อกรกับทีมที่ เคยเป็นแชมป์แล้วก็ทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่ในตอนนี้นะครับ ถ้าจะพูดถึงเราก็หวังอย่างน้อยๆ1แต้มนะครับจาก การไปเยือนนัดนี้ครับแต่ถ้าทุกคนช่วยกันเล่นและตามแท็กติกเราก็อาจจะมีการล้มช้างเกิดขึ้นก็ได้ครับในฤดูกาลนี้ครับ